ถ่ายรูปโจมตีผีเอาล่ะอย่าลืมต่อยผีด้วยนะ
เฮ้ยกล้องจำเป็นว่ะ
ห้องขังเมื่อกี้มันต้องมีสักห้องแหละ
โดนลากหัว
เออเออ
เออร้อยศพอ่ะ
เฮ้ย เสียงนาฬิกาปลุกใคร
ไร
ไปคุยมันพี่ไปรับมันรับรับรับไปรับ
เดี๋ยวใครโทรมาครับ ไม่คุยไม่คุยทางนั้น
ไปรับรับ
Show yourself เป็นไงล่ะ Show yourself
ผีชื่อความมืดนะครับแล้วก็ผีเป็นรุ่นพี่สงบนะครับ
อ๋อคือรุ่นพี่ที่เป็นเด็กแล้วก็แบบรักสงบอะ
อ่ะอ้าว
ฮะ
What?
ไปแล้วเอาเอา ถ่ายไปถ่ายหน้าเพื่อนทำไม
<laughs> กรีดเสียงใสเชียว
เอา
เสียงโคตรสาวอ่ะ เสียงโคตรสาวอ่ะ
แล้วไปถ่ายหน้าพี่คำมีถึง
หยิบมีดมาหยิบมีดมา
แล้วกู กูล็อกเลยกูกดซื้อไฟฉายเลยเป็นไงล่ะ
อยู่จ้าเนี่ย
มีดมามีดมามีดมา
ขอกล้องหน่อยขอกล้องอันนึงดิ
กูงงเลยกูเดินมากูได้รูปเฉยเลย
หัวใจจะวาย
แล้วถ่ายจนพิมพ์หมดเลยเหรอ
หมดเลย
ปักเลยปักเลยปักเลย
ฮะ
ตายละ
เอา
ยืนยืนตรงนั้นแบบตายละ
เออเดี๋ยวใจเย็นเอออ่ะ
นะผีมาผีมา
เออไหน
มันไม่ว่าพี่ได้ยินหน้าเอาต้องต้องหันหน้าไว้แล้วรอถ่ายรอถ่ายตึง
เราถ่ายอยู่มามามา
Show yourself
อะไรอะริชาร์ดเป็นไรอะ
ลองลองลองมาก้มดูตรงนี้แล้วก้มดู
เฮ้ยมันเป็นบั๊กว่ะพอเอาหน้าพอเอาหน้าเข้ามุมมีมุมกล้องโผล่มา
เออวะ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยคืออะไรอะ
ใครถือใครถืออินฟราเรด
เราถือทำไมอะ
ถือไว้นะผีมันจะล่า ผีมันจะดึงมันชอบดึงคนถืออินฟราเรด คือบอกให้ถือไว้เอ๊ะเอ๊ะ
เซนเซอร์สอฟอร์เรสสามนะ อาร์ อีดีสามอะ
ดีน่าดีน่าดีน่าตรงนี้ดีน่าตรงนี้ดีน่า
อะไรเหรอ
ดีน่า
อะไรหรือ
blood stain ตรงเนี้ย
นี่นี่นี่
อะไรวะ
คราบเลือด
นี่
ไหนวะ
นี
เนี่ยไม่เห็นเห็น
่
ส่องไงดีส่องไงดี
อ้าวหายเลยใช่ไหม
ยังวะ
เนี่ยตรงที่กูยืนเนี่ยตรง
ฮะ
ฮะ
ตรงที่กูยืนเนี่ยเออ
ๆไม่มี
What
มี
นี่เอามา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 
เห็นนะ
มันเห็นเห็นเป็นเห็นเห็นเป็นเกล็ดเกล็ดอะ
ไม่เห็นอะ
มีอะไรวะกูถามติง
เกล็ดเกล็ดเหมือนลอยในอากาศเหมือนฝุ่นอะ
นี่
ไม่มี
ไหนอะ อ๋อ
นี่ไง
อ๋อแล้วว่า
เนี่ยนะ
ไม่เห็นเหรอ
นี่หรอไอจุดนี้หรอ
มันเหมือนจุดพื้นปูนอะไม่ใช่
เออไม่ใช่อย่างเนี้ย
มีใครมีกล้องไหม
มันใช่มันคือมันคือรอยเลือดมันคือรอยเลือด
คือรอยเลือด
อ๋อเนี่ยนะเป็นขอบ
เลือดไหนวะ
ทางทางทางเอาใช่ด้วย
เออถ่ายไป
แค่นี้หรอ
มันมันเยอะอยู่นะ
นี่คือเลือดเหรอวะ
เหมือน
กูว่ากูบักอะไรอันเนี้ย <laughs> กูว่ากูบัก
ผมว่าเราสองคนก็ตาดีนะพี่
อย่างน้อยก็มีคนไม่เห็นเหมือนกูอะ เป็นงี้ไงเออขอบใจมากขอบใจมากครับพี่เอาเลย ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ
วิ่งวิ่งวิ่งกันใหญ่
เออ เฮ้ยผ่ามีระวังทุกคน
มาแล้ว
เอออาจารย์อาจารย์ลังผีเราล่อกูเลย
วิ่งมา
พูด
จับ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 ได้จับได้จับได้จับได้
เฮ้ยไม่ได้ดีโดนโขกไปเลยหนึ่งที
เฮ้ยเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับขอจับขอจับขอจับจับเองจับเอง
นี่มาละมาละ
มาแล้วมาแล้วครับ เออประตูปิดเอง
นำหน้าเลย
กลัวกลัว
Ghost
อาคาตาเซโม
Ghost Ghost Ghost
เอ้ย
อาคาตาเซโม
เต้น
Ghost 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 Ghost
อะไร เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยมา
นี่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 ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ไม่คิดต่อไม่คิดไม่ เฮ้ยโอ้ทางเดียวด้วยตึงๆเฮ้ยเฮ้ยโยนโยนไป
Ghost
อ้า
ช่วยได้ไหมมันเอามัน มันจับไม่ได้เหรอ
มันตัวแข็งอ้า
ช่วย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 
โยน
จับยังไม่ได้
ยังยัง
ยัง ไหนลองช่วยกันเปิดไฟดิ
ได้เดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึงนะ
เปิดในเกมดิ
อ๋อเปิดในเกมเหรอ
ต้องปิดไฟหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยใครทำของหล่น
เฮ้ยมันมาแล้ว
ตกใจอุ้ย
ใครทำของหล่น
อุ้ยโดนโดนโดนตี
หายละหายละ
อู้
โดนตี
ถือทูบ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 
อู้ อู้
ทูบทูบ
ทูบไม่มีหายทูบหมดแล้ว
ทูบจุดอยู่จุดอยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่หน้าเราถ่ายรูป
เฮ้ยเอาลูกหมดลูกหมดลูกหมดกล้องหมดทูบลูกหมด
ลูกหมด
เอาปลามันปลามันเข้าใหม่เข้าใหม่
เออ
ปามันปามัน
มันปลาไม่ไม่ได้มันปลา
เออเออ
ยังยังจับไม่ได้ยังจับไม่ได้
อ้า
อ้าโมงแม่งเลย
อ้า อ้า อ้า
อ้าว
อ้า
ขาวเลย
อ้า
โล
ร้องอะไรวะ
ไหล
อะไรอ้าวหออ่ะ กูเป็นผีกูจะจ้วกเข้าไส้เลยแล้วเนี่ย เหมือนเหมือนกวนตีนอะ
ตัวสตีนเลย
กูบีบคอมึงมืออ๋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 อเจ็บจังอ๋อ
โลขาวเลย
ใครโดนใครโดนเงียบๆ
กูโดน
เฮ้ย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 
ปิดตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยผีกำลังไปผีกำลังไประวังนะ
มาแล้ว ผีอยู่ชั้นสาม
ชิบหายแล้วถ้าเราเก็บครบตอนนี้แล้วมันจะทันเปล่าวะ ไป เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
เก็บตู้ไอ้ วิ่ง
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ตรงตรงหยิบ
กูไม่ก็เคน
ไปแล้ว
ทูบหยิบทูบหยิบทูบหยิบทูบขึ้นมาหยิบทูบขึ้นมา
โอ้โหทูบเหมือนกันเล็กเหลือเกินถามจริง
จะจะ
เปิดหนึ่ง จ้ามาจ้ามากระเคนกูอยู่ไหน
นี่โมงเลย
ไปชั้นบนไปชั้นบนคนหนึ่งไปชั้นบน
เฮ้ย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 
เปิดหนึ่ง
เออ
อะไร
เฮ้ยอ๋อเสียงมอไซค์
ผีเสียงผีเสียงผี
รอแตก
มีของตัน
เสียงทาง
Ghost show yourself Ghost show yourself
Go show yourself, go show yourself.
Yourself ลิง
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมเรามีโปเกมอนสองอัน นี่นะ
บัก
บอกแล้วกูบัก มันเป็นไรวะงงวะ
นี่นี่รับฟ้า
อะไรอยู่คนละอยู่อยู่คนละ world เหรอ
แล้วแล้วเป็นไรเจอบักทุกเกมเลยอะไม่เข้าใจ
แล้วอยู่คนละจักรวาลเหรอ
ช่วยกันปิดไฟแล้วโอเคครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโยนช่วยเดี๋ยวเอา
เซนเซน
ปิด
เปิดจะปิดอะไรตอนนี้อะ
อย่างเดียวเลยอย่างเดียวปิดแล้วปิดแล้ว
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เปิด เฮ้ยระวังผีมันบวบขึ้นมา
เฮ้ยเราเราหมดแล้วเราไม่เหลืออะไรแล้ว
เอาถ้วยให้มันเอาถ้วยมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ปากเป็นไงล่ะฮือ่
เออนี
ทำซ่า
เออ
เรียบร้อย
นี่กูจับสองรอบแบบกูมีอีกลูกกูจับอีกลูกเป็นไงล่ะกูจับหมดอ่ะกูแย่งหมดอ่ะ
เอ อ
ผมจำผี
เฮีย
ต้องงี้ดิวะภารกิจที่หนึ่งนะครับ
ได้
อี เอส ซี ออกเกมไปเลย
ไป
อุ้ยถ่ายรูปหมดเลยวะ
ถ่ายรูปซะเยอะ
ใช่เหรอ
ใช่เหมือน
เฮ้ยพวกเราเกมไวกันดีกว่าหวังง่วงนอนละ
เก็บไว้เลยอย่าไปกลัว
ได้ได้ได้
แน่จริงผีมันก็มาดิวะ
ร้อยค่ะ
Ghost can you talk
อ้าว
กูจับพ่อเป็นอ้าวเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ประตูเปิดไม่ได้
โอ้โห โอ้โห
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย
กูถามติด
อะไรวะ
วิ่งหนีพี่ไรอะไร
เฮ้ยอะไรขาดอะ
ตากูฝาดหรือเปล่าวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยนี่ไงของเรากว่าจะเจอ
ผี Ghost can you talk talk
ผมก็ว่าอยู่ แปลกๆอุ้ย
เฮ้ยเอ้า
Ghost can you talk
ตกใจ
อะไร
มันดักป่าวะ
อืม โอ้ย
นี่
โอ้โห
หน้า
โอ้โหเออ
มันชก ชกหน้าไปทีนึง
เออเออ
อย่าลืมถ่ายรูป
เป็นไรแม่ที่ตางเหรอ
อย่าลืมถ่ายรูปนะครับ
เรากล้องกูตก
ถ่ายรูปถ่ายรูปรูปรูปถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ได้ไม่ได้ผียังไม่แปลงกายต้องรอผีมันถอดผ้าคลุมเปิดประตู
อะไรนะ พูดอะไร ถ่ายไปหมดเลยสามแชะ
ต้องรอผีถอดผ้าคลุมก่อนถึงจะถ่ายได้อะต้องรอผีถอดผ้าคลุมก่อนไปซื้อกล้องเนี้ยไปซื้อกล้อง
กดหมด หมดไหมพี่
เนี้ยต้องมีตังค์หลายบาทอยู่ตอนเนี้ย
โอเคมันคือมันคือโปรโตไกด์
ผ่านหลายด่านแล้ว
ไปซื้อ
รู้ได้ไง
เออ เฮ้ยเราซื้อกล้องมาแล้วนะ
เออร้านจะได้เอาวิดีโอนี่
อะไรนะฮะ
นี่กล้องวิดีโอนี่
แล้วมันคือกล้องไหม
มันไม่ได้
ไม่ใช่มันคนละกล้อง
งั้นเขามีซื้อกล้องให้เราหน่อยดิ
เขาไปซื้อไม่ได้แล้วมันไอ้นี่แล้วมันหมด limit แล้ว
นั่นแหละ
อืมนั่นแหละเหมือนกันเลย
ได้
<laughs> กูซื้อมาแก้เขินเฮ้ยวิทยุนี่อยู่ตรงไหนวะ
นี่อยู่ตรงที่ซื้อแล้วตรงตะกร้าที่ซื้อแล้ว
เฮ้ย
งั้นเราก็ต้องเสียสละอันนี้ไป
เจอวะ
โปเกบอลโยนโปเกบอลทิ้ง
เฮ้ยแป๊บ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 นะแป๊บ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 เฮ้ยอย่าเพิ่งมาดีมากันทำไมอะ <coughs> ไปไปไปล่าผีกันต่อเอา
โอ้ไปแอบ จะไม่บอกใครนะ
ไปหยิบขึ้นไปกัน
พิมพ์เหลือพิมพ์เดียวด้วย
โอ้โอ้
ถือไม้กางเขนไว้ไม่กล้าหรอก
นะโมตัดสร้อยเข้าป่าตัดอ้อย สารวาเลยมันมาแล้วจุพาแล้วกู
เฮ้ยมันเอาไม้กางเขนไปดูมันไม่กลัวด้วยเฮ้ยกลัวกลัวเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ
มันเล่นมันอ๋อ
อุ้ย
สวัสดีครับพี่
เออ
กูไวสุด
ขี่หลังเลยนะ
Ghost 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 can you talk
เบบก็ไม่เบา
Ghost can you talk Can you talk
เกมเดโวเดโวแพซิฟี่ผมว่าผีแม่งตึงเลย
ไหนวะ
ผีจำสแกร์ตึง อันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเว้ย
<laughs> เตะมาสักทีตู้เฮียเนี่ยขวางหลายทีแล้วซัด
หืมหืม
รถแคนยูทอ
สมอง
หืมโอ้ขอโทษขอโทษ
โอ้
ดีน่าโปเกบอลอยู่ที่ดีน่าปะ
น่าจะอยู่
ไหนเอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้า
จับแบบ
อะไรอะเล่นโหมด easy เหรอ
เอ้า
<laughs>
จะปาแล้วนะจะปาแล้วนะ
ยังยังยังให้มันโดนระเบิดก่อน
ยัง โอเคยังยังยังจับเลยจับเลยจับเลย
เฮ้ยโอ้โหมันหลบโคตร
โอ้เราโยนผิด
โดนว้าวว้าวว้าวโยนไปแล้ว
เก่ง ไม่ว้าวไม่ว้าวมันหลบเก่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเราปาเราปาโดนเราเป็นคนปาโดนเห็นอยู่
เออ เอาเอาห่วงลิขสิทธิ์เอาเอาห่วงลิขสิทธิ์
เป็นคนมา
อ่า
ไปตาหนึ่ง
มันปิงจังวะ
โอเค
ปาไปแล้วเพิ่งออกมือกูถามติงว่ะแม่งเลย